อันนี้ เราจะมารีวิวสับปะรด ผลไม้รวม อันนี้จะมีฝรั่งมีมะละกอ อันนี้จะมีฝรั่งมีมะละกออันนี้แช่ฟิต แช่ฟิตไว้ มีฝรั่งมีมะละกอ มีสับปะรด มีอะไรด้วยไม่รู้ลูกอะไรด้วยนิ่มๆสีส้มๆน่ะ อันนี้ มะละกอสีเหลืองนะมะละกอกินแล้ว อันนี้เคยกินแล้ว ยังไม่แข็ง อันนี้ยังไม่แข็ง จะกินก็อิ่มแล้ว จะ กินให้ดูก็อิ่มแล้ว อันนี้จะเป็นส้ม จะเป็นเจล อันนี้จะเป็นเจล จะเป็นเจล อันนี้กินไปเมื่อกี้นี่เอง นึกได้เอามารีวิว เอาคลิปให้ดูก็ได้เนี่ย นี่จะเป็นเจลนะ เป็นส้ม ข้างล่างก็จะเป็นส้มนี่ส้ม นี่ส้ม เป็นส้มปอก ข้างบนจะเป็นเจล จะเป็นเจล อันนี้ผลไม้โรงงาน ของโรงงาน อุ้ยไม่เอา ของโรงงาน น่าจะแจกลูกน้อง มาให้ลูกน้องตอน อะไร รีวิวผลไม้ อันนี้ผลไม้รวม อันนี้เคยกินแหละ เป็นมะละกอ เป็นส้ม เป็นสับปะรด แล้วก็จะมีอะไรอีกอย่างหนึ่งเนาะ ลูกอะไรไม่รู้นิ่มๆ รีวิวอันนี้นิ่ม รีวิวขนมถ้วยๆถ้วยๆอัดถ้วยนี่ของโรงงานจะเป็นกระป๋องมั่งจะเป็นถ้วยแบบเนี้ยส่งนอก กินของนอกเลยนะเนี่ยเราเนี่ย กินของนอกแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะ รีวิวขนมปังบ้างเนี่ย นี่ก็จะนิ่มนี่ก็จะเปรี้ยวๆ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆหวานนิดๆหลายรส รวมกันนี่เป็นผลไม้รวมกัน อันนี้เราก็จะมารีวิวขนม <laughs> ขนมลูกเปียกขนมเปียกซื้อมาแล้วก็ใส่กล่องแบบนี้ นี่ใส่กล่อง ใส่กล่องไว้เก็บไว้กินจะได้ไม่แข็ง เก็บไปกินกับกาแฟ กินกับกาแฟก็ได้ เนี่ยมีสับปะรด มีขนมปังไส้สับปะรดด้วย ปนกัน เรามาใส่เอาเอง เรามาใส่เอาเองนี่ขนมปังสับปะรด ข้างล่างจะเป็นขนมปังสับปะรด ข้างบนก็จะเป็นขนมปังไส้ ทุเรียน นี่ทุเรียนเหลืองๆนี่ อันนี้เห็นง่ายไหม ขนมปังตุ๊กตา นี่ข้างล่างก็จะเป็นทุเรียนนี่ไงนี่ไง อันนี้ไม่เต็มไม่ชัด ไง ขนมปังทุเรียนมีทุเรียนอร่อย ก็อร่อยหอมหอมทุเรียน หวานหวานหอมหวานหวานก็จะอร่อยแบบนี้ก็จะอร่อย แต่เราชอบสับปะรด เราชอบสับปะรดข้างล่างนู่นนี่เราชอบนี่กรอบๆเปรี้ยวๆหวานๆอันนี้เราชอบข้างล่าง นี่ หิวแล้วก็จะกินนี่ เปรี้ยวๆหวานๆคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า เอาขนมปังกับผลไม้ ของงานมารีวิวให้ดู ไปละจ้า บ๊ายบาย